ยิ่งอ่านยิ่งฟิน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติหลังเกมไทยชนะโปแลนด์สุดระทึก เก็บตกจากศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ทัพลูกยางสาวไทยไล่ตบเอาชนะสาวเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์ไปอย่างสุดมัน สามถึงสอง เซตคว้าชัยนัดแรกได้สำเร็จเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ทำให้ผ่านไปแล้วสี่นัดลูกยางสาวไทยชนะหนึ่งแพ้สาม วันนี้เรามีตัวอย่างความคิดเห็นจากแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติใน YouTube Volleyball World มาฝากลองไปชมกันว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรบ้างต่อฟอร์มของทีมตบสาวไทยในเกมนี้ก่อนมีคิวลงสนามนัดที่ ห้า ด้วยการพบกับทีมชาติสโลวีเนียในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประเทศไทย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เมนเดลูเซน ห้าศูนย์ศูนย์หก แคนาดาทุบจีนไทยคว่ำโปแลนด์ต่ออีกยินดีด้วยเกมนี้สุดยอดมาก
At Lizix.
ทีมไทยพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ แม็กแทโกลาเบเก เจ็ดหกศูนย์เก้า ยินดีด้วยกับทีมไทยพวกเธอเล่นได้ตื่นตาตื่นใจเชียร์อยู่นะจากฟิลิปปินส์ เบอร์พสุกุ เจ็ดศูนย์สี่หก ในฐานะแฟนทีมชาติตุรกีฉันอยากเห็นทีมไทยไปโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ จริงๆเซนเซฮอน เก้าแปดห้าหนึ่ง ทีมไทยเล่นเกมรับได้ดีขุดได้ทุกลูกแถมเกมบุกก็คุณภาพสูงสอดประสานสู้กับผู้เล่นสูงใหญ่กว่าของโปแลนด์ที่หน้าเน็ตพรพันธ์ยอดเยี่ยมเป็นผู้นำชัยของทีมเลยยินดีด้วย
At Julia Y X eight I P.
ประทับใจมากๆทีมไทยเก่งจากบราซิล พีเทเจ ห้าศูนย์แปดสาม ฉันเป็นชาวโปแลนด์คิดว่าเกมนี้ยังไงก็ต้องชนะแน่ๆดันกลายเป็นทำให้หงุดหงิดซะงั้นแต่ฉันมีความสุขกับทีมสาวไทยนะยินดีด้วยจริงๆ
Volleybero highlights.
พลังงานเหลือล้นการล้มยักย้ายของแคนาดาและไทยวันนี้ยอดเยี่ยมมาก ฟอร์ม สาม เอช ทีมโปแลนด์เหมือนหายใจไม่ทันเวลาเล่นแต้มแรลลี่ส่วนเกมรับของไทยคือปรากฏการณ์ แมนดี้เดรสามแปดสี่สี่ ฟอร์มเยี่ยมชนะได้สวยงามสำหรับทีมไทยมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูพวกเธอแข่งขัน ริโอ แปดแปดเก้าห้าสี่ ในที่สุดแชมป์เอเชียก็ปลดล็อกชนะแมตช์แรกได้สำเร็จ เวอร์จิลิโอเจริญ หนึ่งศูนย์ห้าสาม ยินดีกับทีมไทยฉันหวังให้พวกเธอได้ไปโอลิมปิกจริงๆคซิครีเอเทโว หนึ่งหนึ่งสองเก้า สุดอัศจรรย์เลยเกมนี้ชัยชนะที่น่าประทับใจ
At Foley Catheter.
ว้าวยินดีด้วยกับทีมไทยตบโปแลนด์คาบ้านต่อหน้าแฟนๆ แยอาร์เนจิส แปดสามห้าแปด แม้จะล้มแต่พวกเธอก็ยังยิ้มสู้ฉันรักในความสุขของพวกเธอยินดีด้วยทีมไทย โค้ชไทย สี่ห้าแปดสี่ เสียใจกับโปแลนด์ด้วยนะแต่ยินดีกับทีมไทยมากกว่า เจอีชาว ห้าเจ็ดเจ็ดสอง เยี่ยมมากเกมสุดระทึกของจริง
At Sit Down Please twenty forty-five.
เกมระดับ ห้า ดาวทีมไทยสุดยอด
At New York Borkter.
ทีมไทยทำงานหนักมากหลังแพ้มา สาม เกมรวดวันนี้พวกเธอทำสำเร็จแล้ว เบลเลเฮลันเดอร์หกหกสามหนึ่ง เสียงโห่ฮาของกองเชียร์โปแลนด์ยิ่งเพิ่มความกระหายให้สาวไทยชัดๆทีนี้รู้ซึ้งแล้วสินะยินดีด้วยกับทีมไทยราชินีของเอเชีย